พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ เวลานี้เรามาประชุมกัน เพื่อฝึกฝนอบรมตน เพื่อให้ได้ที่พึ่งอันประเสริฐ ที่ล่วงแล้วมา จนถึงปัจจุบันนี้ เรายังไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐ ที่พึ่งอันประเสริฐคืออะไร คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ อริยสัจธรรม นี่ที่พึ่งอันประเสริฐ ที่พึ่งอันอุดม ผู้ใดถึงว่าเป็นที่พึ่ง แล้วยอมพ้นจากทุกภัยทั้งปวง การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็อาศัยการลงมือกระทำความเพียรนี่แหละ จึงจะเข้าถึงพระคุณทั้งสามนี้ได้ พุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ฉลาด เป็นพระคุณนามของพระพุทธเจ้า ฉะนั้น ถ้า จิตของเรายังไม่รู้ไม่ฉลาด ยังไม่สามารถละบาปบำเพ็ญบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ก็ยังเข้าถึงพระพุทธคุณนี้ไม่ได้ ธรรมะก็เหมือนกันนะ เมื่อใจยังไม่รู้แจ้งในธรรมะ ก็จะเข้าถึงธรรมะเป็นที่พึ่งยังไม่ได้ก่อน เมื่อใจไม่รู้แจ้งในคุณของพระสงฆ์ ก็จะถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็ยังไม่ได้เต็มที่ ถึงเป็นที่พึ่งได้ก็ เป็นที่พึ่งแบบ ไม่มีหลักฐานมั่นคง เป็นที่พึ่งเป็นไปชั่วคราว ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่า บุคคลผู้ที่ ยังละบาปบำเพ็ญบุญให้เต็มที่ไม่ได้ จิตใจมันก็เลื่อนลอย เพราะว่าถูกกิเลสมัน ปั่นเอา ถูกกิเลสมันรบกวน ทำให้สงบไม่ได้ จิตใจหวั่นไหวเลื่อนลอย ถ้าใจเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็ พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ใจที่พ้นทุกข์ได้นั้นต้องเป็นใจสงบ ใจตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ไม่หวั่นไหวต่อความไม่เที่ยง ของร่างกายสังขารนี้ ไม่หวั่นไหวต่อ อิทธารมณ์อารมณ์ที่น่ายินดีพอใจ ไม่หวั่นไหวต่ออนิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ใจอย่างนี้แหละใจจะพ้นทุกข์ไปได้ ให้พึงพากันเข้าใจ ถ้าใจนี่ยังหวั่นไหวอยู่แล้วก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้ ดังนั้นนะ การทำสมาธิภาวนา มันจึงชื่อว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะ เพราะทุกคนนั้นเบื่อทุกข์ ต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์ ไม่มีใครชอบสักหน่อยเดียวเรื่องทุกข์แล้วนะ แต่ว่าไม่ชอบก็ต้องได้ เนื่องจากว่า ดวงจิตนี้ได้มาเกิดมาอาศัย อยู่ในขันธ์ห้านี้แล้วจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้ กรรมมันผูกพันเอาไว้ จะส่งใจไปฟากฟ้าแดนดินที่ไหน มันก็ไปไม่รอด ในเมื่ออุปาทานมันมีอยู่ ภายในใจนี้แล้ว มีทางเดียวนี่แหละ ทางที่มันจะ พ้นจากทุกข์ไปได้ มาฝึกจิตให้สงบลงไป ให้มันหนักแน่น อย่าให้หวั่นไหวไปตาม อิทธารมณ์ และอนิฏฐารมณ์ ดังกล่าวมานั้นนะ อารมณ์สองอย่างนี้ มันมีความหมายกว้างขวางมากทีเดียว เช่นอย่างว่า เจ็บไข้ได้ป่วยลง ก็ไม่พอใจแล้วไม่พอใจกับความเจ็บไข้อันนั้นนะ ความเจ็บความปวด ร่างกายทุรนทุราย อันใจผู้ครองอยู่นี่ก็ไม่ชอบแล้ว เมื่อไม่ชอบแล้วแต่ว่าหาก หลีกไม่พ้น ต้องได้รับรู้กับความวิบัติแปรปรวนของร่างกายนี่อยู่อย่างนั้น นี่มันก็เป็นอนิฏฐารมณ์อย่างหนึ่ง แต่เมื่อหลีกไม่พ้นจำเป็นต้องสู้ต้องอดทน พระศาสดาทรงสอนนะ ถ้าไม่อดทนแล้วจิตหวั่นไหวไปแล้วก็หอบเอาทุกข์ไปด้วย เป็นอย่างนั้น ถ้าอดทนอดกลั้นไม่หวั่นไหว ไม่เสียใจ ไม่เศร้าโศกไม่หวาดกลัว ทำใจได้อย่างนี้แล้วนั่นแหละ มันถึงจะ พ้นไปจากความวิบัติอันนี้สักวันหนึ่งให้ได้ เสียงด่าเสียงว่า เสียงยกโทษติเตียน ต่างๆหมู่นี้ ก็ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นอนิฏฐารมณ์เหมือนกัน อันหมู่นี้ถ้าหากว่าผู้ใดยัง มีจิตหวั่นไหวกับเสียงด่าเสียงว่าเสียงเสียดสี กระทบกระทั่งต่างๆอยู่อย่างนี้นี่ มันก็พ้นทุกข์ไปยังไม่ได้ จิตก็ยังเป็นทุกข์อยู่กับอารมณ์เหล่านั้น เพราะมันไม่ชอบใจ เรื่องมันนะ พอได้ยินเสียงเช่นนั้นมาแล้วมันใจขุ่นมัวขึ้นมาหงุดหงิดขึ้นมาเลย อย่างนี้นะจึงเรียกว่าอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในอนิฏฐารมณ์ มานี่ เมื่อใจ หวั่นไหวไปตามอนิฏฐารมณ์อย่างนี้ อยู่ มันก็ต้องหวั่นไหวไปตามอิทธารมณ์เหมือนกัน เพราะว่าใจดวงเดียวนี่เมื่อมันวอกแวกแล้วมันก็อย่างว่านั่นแหละ อะไรกระทบเข้ามามันก็วอกแวกไปเหมือนกัน <coughs> เมื่อร่างกายนี่ ปกติมีกำลังเรี่ยวแรงดี กินได้นอนหลับ เต้นสามศอกออกสามวาได้เอา ดีอกดีใจว่าตนไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ตนมีเรี่ยวแรงดี ก็เพลิดเพลินแบบนี้นะ ล่าเริงบันเทิง ไม่นึกถึงเลยแหละว่าความ ปกติของร่างกายอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือมันจะมีวิบัติแปรผันไป ไม่ได้คิดไม่ได้คำนึง เหตุนั้นแหละมันจึงได้เพลิดเพลินมัวเมาไปดวงจิต อันนี้แหละเรียกว่าอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่ายินดีพอใจ อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีคนเขาสรรเสริญเยินยอ ว่าตนนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อ้าวปลื้มอกปลื้มใจซะแล้ว นึกว่าตนนั้นดีอย่างที่เขาสมมุติขึ้นมานั่นนะ ก็เลยปลื้มอกปลื้มใจ ในความดีที่เขาว่ามันดีนั้น อันโมนี้เรียกว่าจิตใจมันหวั่นไหวไปตาม อิทธารมณ์ อารมณ์ที่น่าชอบใจต่างๆ เมื่อมันหวั่นไหวไปตามอิทธารมณ์ได้มันก็หวั่นไหวไปตามอนิถารมณ์ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแหละ มีแต่สมาธินี่แหละ ที่จะทำจิตให้ตั้งมั่นลงไปไม่ เอียงไม่เอ็นไปในอารมณ์ทั้งสองอย่างนั้น ดังนั้นให้พึ่งพากันใส่ใจให้มาก ถ้าไม่ใส่ใจใน ความเป็นไปของ ดวงจิตดังว่านี้แล้ว มันก็ไม่มีทางแล้วมันจะไป นำตนให้พ้นจากทุกข์ไปได้ เพราะว่าเข้าทำนองที่ว่า ไปเกาไม่ถูกที่คัน นั่นแหละ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย ไปรู้แต่เรื่องอื่นนู่น บัดนี้ เรื่องที่จิตของตนมันคล้องอยู่นี่ ไม่ใส่ใจ ไม่เพ่งพิจารณา ไม่สอนตัวเอง เช่นนี้แล้วมันก็พ้นจากทุกข์นี้ไปไม่ได้เลย ก็จิตใจอันนี้มันจะเป็นทุกข์อยู่นี่ ก็เนื่องมาแต่มันหวั่นไหว กับอารมณ์ทั้งสองอย่างนี้แหละ ถ้าพูดโดยสรุปลงแล้วนะ ลองพิจารณาดู แต่ถ้าหากว่า ในเวลาใด จิตนี่ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์สองอย่างนี้แล้ว ในเวลาเช่นนั้นน่ะไม่เป็นทุกข์หรอกจิตนะ อิทธารมณ์อนิถารมณ์กระทบกระทั่งเข้ามาก็ รู้เท่าทันได้ วางเฉยได้ ไม่หวั่นไหวอย่างนี้นะ มันก็รู้ตัวเลยนะว่าตนไม่มีทุกข์ แต่ถ้าเกิดหวั่นไหวขึ้นมาเวลาใด มันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาเวลานั้น นี่เห็นได้ชัดๆถ้าผู้ใดสังเกต ตัวเองเสมอๆ ดังนั้นแหละ เราต้องรู้จักเลือกเฟ้น ธรรมวิจยะนะ ความสอดส่องในธรรม ที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ในโพชฌงค์7ข้อที่2ก็มาสอดส่องดู ธรรมอันเกิดขึ้นกับดวงใจนี่เองนะ ไม่ใช่อื่นไกลอะไรอ่ะ ถ้ามาเห็นว่าใจของตนก็ยังยินดี ไปในอารมณ์ที่น่ายินดีอยู่งี้ ก็เตือนตนเข้าไปนี่ตนยัง มีอุปทานอยู่นะนี่นะยังยึดมั่นในอารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจอยู่ อันนี้ไม่เป็นทางพ้นทุกข์ อย่าไปหวั่นไหวไปตาม ระมัดระวัง เมื่อเวลามี อารมณ์อะไรกระทบกระทั่งเข้ามาก็มีสติรู้เท่าทัน ห้ามจิตให้ได้ อย่าให้จิตมันหลงยินดียินร้ายไปตามอารมณ์นั่นนั่น นี่มันจะเป็นไปได้ก็เกี่ยวกับการฝึกแล ไม่ฝึกไม่ได้ นั่นแหละไม่ฝึกไม่ได้ ในตำราพระพุทธเจ้าก็ยังแสดงไว้ ในคราวครั้งหนึ่งที่ เมืองโกสัมพีนั้น ภิกษุสองพวกทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันเพราะธรรมเพราะวินัยนี่แหละ ลงกันไม่ได้ แม้พระศาสดาเสด็จไปห้ามก็ไม่ฟัง นั่นแหละพระองค์เจ้าจึงได้ทรงตรัสภาษิต ไว้ว่า เมื่อใด บุคคลยังสำคัญว่า คนนั้นว่าให้เราคนนี้ด่าเรา คนนั้นเบียดเบียนเรา เช่นนี้แล้วเวร ของบุคคลผู้นั้นย่อมไม่ระงับไป อันเวรที่จะระงับไปได้นั้น เพราะละความสำคัญ อย่างนั้นเสีย โดยไม่ได้สำคัญว่าเขาด่าเราเขาเสียดสีเรา เขาเบียดเบียนเรา ก็หมายความว่า มาได้พิจารณาเห็นขันธ์ห้านี่ ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นแจ้งด้วยปัญญาจริงๆแล้วก็ แน่นอนแหละ มันก็ลบล้างสัญญาอันนั้นได้จริงๆ ใครสรรเสริญมาใครนินทาว่าร้ายมา มันก็กำหนดรู้ได้เลย เขาไม่ได้สรรเสริญเราเขาไม่ได้ด่าเรา เขาไม่ได้นินทาเราเราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ได้มีอยู่ในเรา นี่มันกำหนดรู้ได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามคำสรรเสริญนินทา คำด่าว่าเสียดสีต่างๆนานา หมู่นั้นนะ เพราะว่าเราจะไปห้ามคนในโลกอันนี้ ไม่ให้สรรเสริญเรา ไม่ให้นินทาว่าร้ายเราเลยนี่ไม่ได้ ใครจะไปห้ามได้ล่ะ เพราะว่าเวลา เขาจะว่าเรานั้นเราก็ไม่รู้ ถ้าเรารู้ก่อนเราก็พอที่จะห้ามเขาได้ แต่นี่เขาว่ามาแล้วจึงได้รู้ นั่นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ ทำจิตให้ได้ ฝึกจิตให้มันหนักแน่นเข้าไปอย่างเดียวที่จะ พ้นไปจากความสรรเสริญและนินทา หมู่นี้ไปได้นะ หมายความว่าผู้มี จิตตั้งมั่นรู้เท่าทัน อารมณ์ทั้งปวงไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันก็จะมีแต่บ่ายหน้าเข้าสู่พระนิพพานอย่างเดียว เมื่อเข้าสู่พระนิพพาน แล้วเมื่อใดนั่นแหละถึงจะพ้นจากคำสรรเสริญและนินทา ถ้ายังอาศัยขันธ์ห้าอันนี้อยู่ตราบใดแล้ว ไม่พ้นนะ ไม่พ้นจากคำสรรเสริญและนินทา ไม่พ้นจากสุขไม่พ้นจากทุกข์ ไม่พ้นจากธรรมอันคู่พูดง่ายๆมันเถอะ ไม่พ้นจากเกิดจากตาย นี่แหละ ให้พากันพินิจพิจารณาดู นักปราชญ์ผู้มีปัญญาอันยอดเยี่ยมทั้งหลาย ท่านจึงเบื่อหน่ายในขันธ์ห้านี่นะ เพราะเมื่อมีขันธ์ห้านี่มาแล้ว มันประสบตั้งแต่ความผิดหวัง มันประสบตั้งแต่ความเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ ปกติของดวงจิตเนี่ย มันก็ต้องการให้ขันธ์ห้านี่แหละยั่งยืนนะ ไม่ต้องการให้ขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไป ความมุ่งหมายมันก็ต้องมีอย่างนี้ทุกคนแหละ แต่แล้วมันไม่เป็นไปตามใจหวัง เพราะว่ากฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้น กฎธรรมดามันมีอยู่ว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความเสื่อมไปสิ้นไป เป็นธรรมดา นี่เป็นความรู้ความเห็นของพระโสดาบัน ท่านผู้บรรลุโสดาบันแล้วต้องเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาในใจ โดยแจ่มแจ้ง ไม่สงสัยลังเลเลย ดังนั้นแหละ พระโสดาบันท่านจึงไม่ได้หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญคำนินทาว่าร้าย เสียดสีต่างๆ เพราะว่าท่านไม่ได้ถือว่าเขาด่าเราเขาว่าเราเขาเบียดเบียนเรา ท่านไม่ได้เห็นอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจอย่างนั้น พอเห็นแจ้งในขันธ์ห้านี้ว่าไม่ใช่ตัวตนแล้ว เสียงด่าเสียงว่าเสียงสรรเสริญเยินยอ หมู่นั้นมันก็ไม่ใช่ของเขาอีกแหละ ไอ้ผู้ที่มันด่ามันว่ามันสรรเสริญเยินยอมันก็ไม่มีเขาไม่มีเราอยู่ในนั้น เมื่อเห็น ภายในขันธ์ห้าอันที่ดวงจิตอาศัยอยู่นี่แล้ว มันก็ต้องเห็นภายนอกขันธ์ห้าที่ดวงจิตผู้อื่นอาศัยอยู่นู่นเนาะ มันก็ต้องเห็นเหมือนกันเนี่ย ถ้าไปเห็นแต่ขันธ์ห้า อันดวงจิตอาศัยอยู่นี่เท่านี้ละ ขันธ์ห้าอื่นไม่เห็น มันก็ไม่ได้อีกมันไม่ใช่ความจริงอันนั้นไม่ใช่รู้จริง ถ้ารู้จริงแล้วมันต้องรู้ เหมือนกันหมดเลย โลกสันนิบาตทั้งโลกอันนี้แหละถ้าพูดให้กว้างๆแล้วนะ ต้องรู้หมดเลย ต้องรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นนี่หมายความว่า หมายเอาหมด ทั้งโลกอันนี้เลย เพราะโลกอันนี้มันเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้น ดังที่เคยพูดให้ฟังมาอยู่บ่อยๆแล้ว เมื่อ โลกคือแผ่นดินนี่มันจะหมดอายุลง มันจะเกิดเป็นพระอาทิตย์มาตั้ง7ดวงนั่น เผาโลกอันนี้ให้เป็นจุลวิจุลไปเลย อย่างนี้นะ นั่นแหละแล้ววันนี้มันก็ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ เมื่ออยู่ไปอยู่ไปหมดอายุของมันแล้วมันก็มีอัน เป็นไป พินาศ บรรลัยลงไปอย่างนั้นเนี่ย อย่าว่าตั้งแต่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน สิ่งที่มีจิตครอง แม้สิ่งที่ไม่มีจิตครองมันก็เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากัน เจริญสมาธิให้เกิดขึ้น เจริญปัญญาให้เกิดมีขึ้นอย่าไป ปล่อยให้ชีวิตนี้มัน ร่วงโรยไปเสียเปล่า เมื่อเวลามีกำลังดีอยู่เนี่ย เราต้องบำเพ็ญนะ ต้องลงมือทำต้องฝึกกายให้ขยันขันแข็งไม่เกียจคร้าน ไม่เห็นแก่หลับแก่นอน ไม่เห็น แก่อยู่แก่กิน นี่นะ คำว่าฝึกกายให้ แข็งแรงนั่นนะ เมื่อกายมันเข้มแข็งดี ไม่เกียจคร้านแล้ว นั่งสมาธิภาวนาเข้าไป บัดนี้ก็ฝึกจิตนี้ให้มันเข้มแข็งบัดนี้ ให้มันสงบลงไปจากนิวรณธรรมทั้งห้า หลักปฏิบัติมันก็มีอย่างนี้นะไม่ทราบจะเอาอะไรมาพูดสู่กันฟัง ถ้าไม่เท้าถึง คำเดิมเรื่องคำสอนของพระเจ้าที่ทรงแสดงไว้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นหลักฐานไว้แล้วนั้น มันจะไปเอาคำพูดปรำปรามาพูดสู่กันฟังไม่มีหลักฐาน มันก็ไม่มีน้ำหนัก ดังนั้นเราต้องหาเหตุผล ให้เพียงพอ อะไรอะไรก็ดี ต้องหาเหตุผลให้เพียงพอ ถ้าเหตุผลไม่เพียงพอแล้วมันเชื่อไม่ลง ใจนี่นะมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้ามันจึงมีมากมาย เอา ถ้าพระองค์เจ้าทรงแสดงอย่างนี้ เอาคนเหล่านั้นไม่รู้ไม่เข้าใจได้ พระองค์ก็พลิกนโยบายใหม่ นำเรื่องอื่นมาแสดง เมื่อแสดงไปมันถูกกับจริตของคนเหล่านั้น มันเหมาะสมกับจริตของคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นก็รู้ได้ ก็เข้าใจได้ นี่แหละคำสอนถึงได้มีมากมายอย่างนี้ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย ขอให้พากัน พินิจพิจารณาดูให้ดี คำสอนของพระพุทธเจ้านะ สรุปความลงแล้วเรียกว่า ทุกคนนั้นนะ ต้องการความสุขอันเป็นแก่นสาร ไม่ต้องการความสุขชั่วคราว แต่เมื่อแสวงหา ไม่ถูกทาง มันก็จะได้ประสบแต่ความสุขชั่วคราวเท่านั้นแหละ แต่เมื่อเราแสวงหาถูกทางแล้ว จะได้พบกับความสุขอันเป็นแก่นสาร โดยอาศัยการ ทำศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์เป็นสมาธิ เจริญปัญญาวิปัสสนาให้เกิดขึ้น ดังอธิบายมาโดยลำดับนั่นแหละ ให้เห็นแจ้งในไตรลักษณญาณ ถอนอัตตานุทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ออกไป จากดวงจิตนี้ ให้ได้ อย่าให้จิตนี้มันหลงสำคัญว่า ขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ให้พึงเข้าใจอย่างนี้ ให้พึงทำความรู้ความเห็นอันนี้ให้แจ่มแจ้งในใจ แล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ อินทรีย์มันจะค่อยแก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับ เมื่อมันรู้เห็นธรรมของจริงอยู่นี้ ศรัทธาความเชื่อมันก็มั่นใจลงไป วิริยะความเพียรเพื่อให้บรรลุ ธรรมของจริงอันนี้ได้มันก็ ก้าวไปเรื่อยๆมันไม่มีถอย เหมือนอย่างคนมี ทุนค้าขายดังที่เคยพูดให้ฟังมา เมื่อมันได้กำไรงามๆมาแล้วมันก็ดูดดื่มในใจ มันก็ตั้งใจ ตั้งสติระลึกถึงธรรมของจริงอันนั้น ถึงความรู้ความเห็นอัน เป็นจริงนั้นเสมอเสมอจิตก็ตั้งมั่นอยู่ในธรรมของจริงนั้น ปัญญาก็วินิจฉัยพิจารณา ธรรมของจริงให้มันยิ่งขึ้นไป แต่เห็นธรรมของจริงก็จริงอยู่หรอกแต่ยังเห็นไม่รอบ เราต้องพิจารณาให้มันเห็นจริงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะมันเป็นอย่างนั้น เมื่อมันยิ่งเต็มที่มันแล้วมันก็บรรลุได้ เป็นอย่างนั้นความหมายแห่งการปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนานี้ ดัง กล่าวมา